สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญ กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายในเรื่องของความรักนะคะ ความรักแล้วก็เนื้อคู่ของคนวันจันทร์นะคะ เนื้อคู่ของคนวันจันทร์หรือคู่สมพงษ์ของคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ คือคนเกิดวันอะไรนะคะ ก็ลองเข้ามาชมดู ก็ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ ควรที่จะคบหา นะคะกับคนที่เกิดวันพุธนะ ก็ถือว่าคนวันพุธเนี่ยเป็นคู่สมพลสำหรับคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์เนี่ยนะคะด้วยความที่เป็นเกิดวันจันทร์จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นบุคคลที่เจรจา มี มีการเจรจาอ่อนหวานหรือว่าเป็นบุคคลที่พูดจาสามารถ โน้มน้าวจิตใจคนได้นะเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานมากนะคะเป็นบุคคลที่อ่อนโยนจิตใจนุ่มนวลนะเป็นคนที่มีเมตตา แล้วก็เป็นบุคคลที่มีเขาเรียกว่าเซนซิทีฟสูงนะคะอ่อนไหวง่ายนะคะ ไม่ค่อยที่จะชอบขัดใจใครสักเท่าไหร่นะ ก็ความรักของคนวันจันทร์เนี่ยนะถ้าท่านถ้าได้มีรักต้องบอกว่า คนวันจันทร์จะดูแลแฟนของท่าน ได้ดีนะเป็นคนที่ ชอบห่วงใยดูแลเอาใจใส่เป็นคนที่ชอบ หยอดคำพูดหวานๆนะคะกับคนรักนะรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็เป็นบุคคลที่สามารถที่จะปรับ ตัวเองเข้ากับทุกสถานการณ์ได้นะคะก็ต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยถ้ารักใครชอบใครก็จะทุ่มเทจนหมดใจด้วยนะคะ แล้วก็ เหมาะกับคนวันพุธถ้าท่านได้คบหาคนวันพุธเนี่ยนะคะถือว่าดีนะจะเป็นการเกื้อกูลหนุนนำดวงชะตากันนะคะจะ เป็น ในเรื่องของ การให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็คนวันพุธเนี่ยเป็นคนเกิดธาตุน้ำนะซึ่งเจรจาอ่อนหวานก็ให้ทายพุธคนวันพุธก็เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาอยู่แล้วนะคะเมื่อมาพบเจอคนวันจันทร์ก็ถือว่าไปกันได้ไปกันได้ดีนะคะก็จะเป็นคู่ที่เต็มไปด้วยความ ผาสุกหรือว่าเป็นคู่ที่กระชุ่มกระชวยสามารถเพิ่มเติมพลังบวกให้กันและกันได้นะคะเพราะคนวันพุธเป็นคนที่โน้มน้าวใจคนเก่งด้วยเช่นกันเป็นคนที่อ่อนโยนด้วยเช่นกันเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดการเจรจาด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนวันจันทร์นะคะคู่สมพลเนี่ยสามารถคบหากับคนวันพุธได้นะ ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นความรักที่ ลงตัวกันนะคะในตามหลักแล้วเนี่ยนะคะคู่สมพลก็จะเป็นบุคคลท่านนี้ละกันนะคะ ก็หลักๆแล้วก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ